สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อภาคต่อของเราเนาะอันนี้ก็ เป็นเลนส์วัดเป็นเลนส์ใกล้ตานะครับ eye piece นะครับสำหรับกล้องที่เราแนะนำไปในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ เป็นเลนส์ achromatic หรือว่า เลนส์อะรง อะรงคืออะไรก็คือ อะรงก็คือไร้สีนะครับคำว่าไร้สีในที่นี้หมายถึงจะไม่ทำให้ภาพเกิดเป็นสีรุ้งนะครับแต่จริงก็มีนะ มันไม่ได้หายไป 100% นะแต่มันจะ มีน้อยนะครับจะเหลือน้อยลง นะครับ ยิ่งถ้าแสงจะจ้ามากๆเนี่ยสีรุ้งจะออกค่อนข้างชัดนะครับ มันไม่ได้หายไปเลยหรอกนะครับ อันนี้ นะครับต่อกันนะครับอันนี้เป็นเลนส์ชนิด Plossl นะครับ25 มิลลิเมตรอันนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่มากับตัวกล้องเลย นะครับราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่อันนี้เป็น เลนส์ที่เราซื้อแยกนะครับก็คือ6มิลลิเมตร นะครับ6มิลลิเมตรเนี่ยตอนนั้นซื้อ1,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับกล้องที่มีหน้าไม่ใช่หน้ากล้องสิเนาะสำหรับกล้องที่มีความยาวโฟกัสที่700มิลนะครับ กับ eye piece ขนาด25มิลนะครับ เรามาเทียบกันคร่าวๆก็คือ28เท่ากว่า นะครับ ก็คือถ้าจำสูตรกำลังขยายของกล้องโทรทัศน์ได้ก็คือFO ส่วนด้วย FE นะครับ FO ก็คือความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุ หรือก็คือเลนส์หน้ากล้องนะครับ ส่วนด้วยความยาวของโฟกัสของเลนส์ใกล้ตานะครับก็คือ FE eyepiece กับ FO ก็คือ object piece นะครับ ก็เมื่อเอา700มาหารด้วย25ถ้าไม่กดเครื่องคิดเลขนะครับ750ก็คือจะเป็น30เท่าของ25ถูกไหมครับ แล้วก็เอาออกไปซะ2ก็ คือเอาออกไปซะ2หมายความว่าก็คือ25 2นะครับ50นะครับก็คือ50ไปละก็ เหลือแค่700นะครับก็คือจะได้ เป็นเนี่ยครับ ก็จะได้เป็น28เท่านะครับอันนี้เป็นกำลังขยายสูงสุดของ กล้องและ eye piece ตัวนี้นะครับก็จะได้28เท่า ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น6มิลนะครับ6มิลถามว่าจะมีกำลังขยายเท่าไหร่ ถ้าเป็น5มิลนะครับอันนี้เทียบให้ดูก่อน ถ้าเป็น5มิล 70 หาร 5 เท่ากับ 13 ก็คือ 130 มิลนะ130 เท่านะครับ ถ้าเป็น 5 มิลนะ พอเป็น 6 มิลเนี่ยก็จะเหลือ 116 แล้วก็จุด 6 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาแค่ 116 พอเนาะเอาแค่เป็นจำนวนเต็ม อันนี้ก็จะได้ 116 เท่านะครับ ในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในคลิปวิดีโอต่อไปดีกว่านะครับว่า ในรายละเอียดของเลนส์2ตัวนี้ จะ มีความ จะมองเห็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ